พระเปตานังโหตุหิตังสัพเพเปตาอิทังสัพพะเวรีนังโหตุหิตังสัพเพเวรีทังสัพพะสัตตานังโหตุหิตังสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัทธาหุนตุเวราสุขทิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกะตังบุญยังพลังไมหังสัพเพภาคีพระวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด ไม่ตายใครก็ทำอะไรไม่ได้ กายสังขารนี้เป็นเพียงแค่ ชดใช้เวรกรรม ดูที่ว่าใครจะทำสิ่งใดมา ให้รู้ให้เห็นในจิตของมนุษย์เหล่านั้น หรือจิตวิญญาณกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เมืองดาบส จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณพญานาค ที่ตามจองเวรจองกรรมอยู่ยักษ์สียักษาตั้งแต่เมืองทศกัณฐ์ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่คิดร้ายปองร้ายที่เกิดมาเป็นมนุษย์จะกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติในเมืองมนุษย์ที่ตามจองเวรจองกรรมจิตวิญญาณของมนุษย์ที่จะตามจองเวรจองกรรมนั่นแหละคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ชดใช้เวรกรรมล้างให้สิ้นในชาตินี้ด้วยบุญบารมีในการปฏิบัติกรรมเวรกรรมการชดใช้ไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครรู้ในการปฏิบัติของกายสังขารที่จะรับใช้พระศาสนารับใช้ทวยเทพเทวดารับใช้ใช้พระศรีอริยเมตไตรที่จุติลงมารับใช้ทวยเทพเทวดาที่เป็นฤาษีเป็นพญานาคเป็นเทพพรหมเทวดาเป็นพระอรหันต์นั่นแหละคือบุญใหญ่ที่จะต้องล้างกายสังขารให้สะอาดล้างจิตให้สะอาดล้างกายวาจาใจนั่นเองทำทำสิ่งใดที่ที่จะสะอาดได้นอกจากกายสังขารจะต้องถือมั่นยึดมั่นในพระพุทธศาสนาคือศีลของพระพุทธองค์และคำสั่งสอนของพุทธโคดมในในสิ่งที่มีแต่บุญมีแต่กุศลมีแต่การปล่อยวางมีแต่การให้อภัยทานมีแต่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยจิตที่บริสุทธิ์คือศีลกายวาจาใจนั่นเองจะเป็นศีลอุโบสถที่บริสุทธิ์ที่ไม่ไม่มีสิ่งใดมาแปะเปื้อนได้ในจิตในใจและในศีลทุกข้อต้องต้องปฏิบัติด้วยด้วยศีลที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงคือกายวาจาใจจะได้ดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางแล้วกายสังขารเป็นเพียงแค่ติดตามมาด้วยเจ้ากรรมนายเวรหลายภพหลายภูมิหลายชาติที่จะต้องชดใช้ กรรมมันมันมากมายเหลือเกินไม่เหมือนคนธรรมดาที่มีแค่เล็กๆน้อยๆก็หลุดพ้นไปหรือคนที่มีมากก็จะต้องสูญเสียชีวิตไปเนี่ยเมื่อถึงกาลเวลาที่ไม่มีการปฏิบัติแผ่บุญกุศลให้เขานั่นแหละคือกรรมที่เขาติดตามทันคือเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรคนที่ไม่ชดใช้เวรกรรมคนที่ก้าวกระโดดหรือก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้จะมีทุกข์มีกายวาจาใจที่ไม่บริสุทธิ์จะหลุดพ้นจากเวรกรรมได้ก็ต่อเมื่อจะต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือจะกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติที่จะเกิดเวียนว่ายตายเกิดเมื่อไม่ชดใช้เวรกรรมในชาตินี้นั่นแหละถึงบอกว่าให้ตั้งใจปฏิบัติและชดใช้เวรกรรมให้หมดให้สิ้นในชาตินี้ตั้งใจปฏิบัติเป็นตัวอย่างของลูกหลานต่อไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปใครคิดใครใครกระทำหรือสิ่งใดนั่นก็คือกรรมของคนเหล่านั้นพระพุทธองค์ สั่งสอนครูบาอาจารย์สั่งสอนคือกรรมใครก่อกรรมนั้นต้องต้องได้รับกันทุกคนนั่นคือจิตของตัวเองที่สร้างที่ทำกรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องได้รับทุกคนกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่ตัวตนอยู่ที่ความคิดการกระทำนั่นเองถึงได้บอกว่าสวงสวรรค์แห่งนี้แค่แดนวิมานแห่งนี้ป่าหิมพานต์แห่งนี้เป็นพระพุทธศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรที่จุติลงมาสืบสานพระพุทธศาสนาไม่ใช่ให้มนุษย์ที่เกิดมาหลงผิดหลงทางมาสร้างเวรสร้างกรรมมาจองเวรจองกรรมหรือมาคิดจองล้างจองผลาญคิดร้ายปองร้ายกันอยู่เช่นนี้คือความโลภโกรธหลงความเกลียดความโกรธความเข้าใจผิดหรือจะตั้งใจกระทำสิ่งใดด้วยด้วยจิตที่เป็นอกุศลสิ่งเหล่านี้เป็นกรรมเป็นเวรที่จะต้องชดใช้ไม่มีสิ่งจะสิ้นสุดมันจะต้องมีกรรมมีเวรติดตามตัวนั่นแหละถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการอโหสิการให้อภัยทานเอาจิตของตัวปฏิบัติเอาจิตของของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองคือขึ้นมาหรือเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นสัตว์ประเสริฐแล้วมีพระพุทธศาสนาเกิดมารู้ทางชีวิตตัวเองแล้วต้องทำหน้าที่ของเตวตัวเองด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติล้างจิตให้สะอาดล้างกายวาจาใจให้สะอาดจะทำสิ่งใดมันจะได้หลุดพ้นไม่ใช่ก้าวกระโดดไปถึงดวงตาเห็นธรรมโดยไม่ล้างเวรกรรมโดยไม่ชดใช้เวรกรรมโดยไม่โดยไม่ล้างจิตใจให้สะอาดโดยไม่ถือศีลบริสุทธิ์นั่นแหละคือคนที่คิดคิดว่าตัวเองนั้นมีบารมีมากมายมันไม่ใช่สิ่งใดที่กระทำมันต้องใช้ใช้กรรมใช้เวรใช้การปฏิบัติเริ่มต้นจากจิตจิตจิตที่สะอาดจิตต้องบริสุทธิ์มันถึงจะหลุดจะพ้นมันจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์มิฉะนั้นก็มองเห็นเป็นภาพลวงลวงตาและหลอกลวงทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือการทดสอบของเจ้ากรรมนายเวรและการหลอกลวงของเจ้ากรรมนายเวรหรือการการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่หลงผิดหลงทางเป็นเป็นไปตามเจ้ากรรมนายเวรที่ชักดึงให้ไปหลงผิดหลงทางมันจะเสียเวลาเสียโอกาสเสียชาติเกิดไปวันวันหนึ่งนั่นแหละถึงได้บอกว่าตั้งใจปฏิบัติด้วยศีลกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ไม่ให้เกียรติเกียจคร้านในการปฏิบัติไม่ให้คิดอคติต่อผู้ใด ไม่ให้คิดกระทำต่อผู้ใดนั่นแหละคือกรรมที่จะทำทำให้ทุกคนได้ทุกขเวทนาเมื่อยามถึงเวลาที่กรรมเวรมาถึงหรือจะต้องใช้เวรกรรมโดยโดยไม่คิดคำนึงถึงว่ากรรมนั้นติดตามตัวมาอยู่ตลอดเวลาติดตามอยู่ตลอดเวลาจะถึงตัวไม่ถึงตัวหรืออยู่ในตัวแล้วนั่นแหละคือคิดที่ผิดนั่นคือกรรมเวรที่เขาหลงหลงผิดหลงทางไปกับพวกพญามารหรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองขอให้ทุกคนได้เข้าใจในการปฏิบัติปฏิบัติต้องปฏิบัติด้วยศีลที่บริสุทธิ์ปฏิบัติด้วยการกายกายวาจาใจต้องบริสุทธิ์ล้างจิตให้สะอาดล้างกายวาจาใจให้สะอาดไม่คิดสิ่งใดไม่โกรธไม่เกลียดหรืออโหสิกรรมหรือจะทำสิ่งใดก็มีแต่การเมตตาการให้อภัยทานนั่นแหละคือจิตของตัวเองต้องมุ่งมั่นในการปฏิบัติด้วยจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นไม่ใช่คิดร้ายปองร้ายหรือมีความ กังวลทุกสิ่งทุกอย่างหรือความโลภโกรธหลงความอิจฉาริษยาอยู่ในจิตในใจโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละคือความรุ่มร้อนยังคิดถึงคนอื่นยังคิดคำนึงถึงผู้ที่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 คิดว่าตัวเองนั้นมีบารมีมีมีบารมีมากกว่าคนโน้นมีบารมีมากกว่าคนนี้คนนี้จะดีกว่าเราไม่ได้คนโน้นจะดีกว่าเราไม่ได้จิตของเราอยู่ที่ไหนจิตของเราอยู่ในกายสังขารอยู่ในกายสังขารต้องเอาจิตของเราอยู่ในกายสังขารเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ให้คิดคำนึงถึงคนอื่นคนอื่นเขาจะทำสิ่งใดก็เรื่องของเขานั่นคือการปฏิบัติหรือบารมีของเขามาแต่ภพชาติภูมิก่อนหรือเขาจะต่ำหรือเขาจะสูงจะเป็นวรรณะใดก็ขอให้ปล่อยวางซะอย่าไปรังเกียจอย่าไปโลภอย่าไปโกรธไปหลงอย่าคิดว่าศักดินาตัวเองสูงส่งวรรณะของตัวเองสูงส่งจิตของตัวเองเท่านั้นที่จะเป็นใหญ่ไม่ใช่วรรณะไม่ใช่ความคิดหรือความเหิมเกริมในคำสั่งสอนของของใครคนใดคนหนึ่งหรือการกระทำยั่วยุให้ยกย่องตัวให้สูงส่งแต่จิตของตัวเองนั้นเราดูดูด้วยตัวเองว่าเราทำได้แค่ไหนอย่าไปมองคนอื่นอย่าไปฟังเสียงคนอื่นนั่นแหละคือการกระทำผิดที่ดูดูผิดศีลผิดจัจจะผิดวาจาผิดศีลผิดธรรมทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยจิตของตัวเองจะสะอาดจะไม่สะอาดก็ด้วยจิตจิตของเราเองนี่แหละล้างให้สะอาดล้างให้เป็นเป็นเป็นแก้วใส มันจะได้ไม่มีสิ่งใดมาแปะมาเปื้อนอยู่ในกายในวาจาใจนั่นแหละคือบุญกุศลบารมีจะสูงส่งจะได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นเห็นเห็นธรรมะเห็นคำสั่งสอนพระองค์เห็นพระพุทธองค์ในจิตเห็นพระเทวดาในจิตเห็นเห็นนิมิตทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป็นความจริงทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดมาหลอกมาลวงได้นั่นคือความบริสุทธิ์ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นมิฉะนั้นไม่ได้เลยไม่มีสิ่งที่ที่จะประทานให้ในสิ่งที่จะก้าวข้ามได้ก้าวก้าวข้ามเวรกรรมหรือการเบียดเบียนผู้อื่นเอาดีใส่ตนหรือจะสิ่งใดที่เบียดเบียนให้ทุกคนอื่นในทุกขเวทนานั่นคือกรรมสร้างขึ้นมาใหม่ให้ทุกคนได้ รับเวรกรรมจะได้รับเวรกรรมโดยไม่รู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านกฎข้อบังคับของทวยเทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์แห่งนี้หรือกฎของครูบาอาจารย์ไปไม่ได้ต้องถือศีลบริสุทธิ์เท่านั้นต้องมีศีลที่บริสุทธิ์สายขาวบาสายบริสุทธิ์เท่านั้นไม่มีสายอธรรมหรือสายดำที่อยู่ในจิตในใจคือความมืดบอดในจิตในใจอยู่ในกายในในจิตในใจนั้นมันไม่มีการผ่านการโทษทดสอบของทวยเทพเทวดาไปได้ทุกพระองค์รู้รู้หน้าที่ของทุกคนรู้จิตของทุกคนขอให้ตั้งใจปฏิบัติอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงอย่ามัวเมาแต่กิเลสตัณหาราคะอย่าล้างอย่าล้างกายสังขารด้วยด้วยด้วยการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่โลภโมโทสันหรือคิดโลภโลภมากในทางโลกหรือคิดสิ่งใดที่เป็นเป็นกรรมเป็นเวรให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรืออยากได้อยากดีอยากมีเราปฏิบัติด้วยความปล่อยวางด้วยการการปล่อยวางไม่คิดไม่คำนึงถึงสิ่งใดนั่นคือจิตของตัวเองต้องบริสุทธิ์ไม่คิด เพียงหนึ่งถึงถึงการการโกรธการเกลียดหรือมีการสิ่งใดจะทำให้จิตใจมัวหมองปล่อยวางซะขณะหนึ่งที่ทำให้จิตว่างปล่อยวางแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้ามาในจิตของตัวเองคือความบริสุทธิ์ในจิตในใจของตัวเองนั่นเองนั่นแหละคือการปฏิบัติที่ถูกทางคือเข้าถึงธรรมะเข้าถึงดวงตาเห็นธรรมคือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้เอาความสุขความเจริญไว้เมื่อยามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แล้วนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างจะตามมาจิตก็จะบริสุทธิ์กายสังขารก็จะบริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์มีแต่ความเมตตาไม่มีการเกลียดการโกรธเมื่อถึงเวลานั้นนั่นแหละคือดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นนั่นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรต่อไปเหมือนกายสังขารที่ทุกขเวทนาหรือจะคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ควรปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้นการปฏิบัติคือทุกข์ก็คือทุกข์เจ็บก็คือเจ็บปวดก็คือปวดทุกขเวทนาก็คือทุกขเวทนาเราดูสังขารเราดูจิตของเราดูกรรมของเราว่านี่เนาะคือกรรมที่เคยทำมาเราคำทำเข้ามาสิ่งนี้ใช่ไหมที่เราถึงได้ทุกขเวทนาสิ่งนี้นั่นแหละคือการจองเวรจองกรรมของคนที่ไม่ไปปล่อยวางคนที่ตามจองเวรจองกรรมนั่นเองอโหสิกรรมให้เขาไปชดใช้ให้ไปมันจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ในเร็ววันนี้ผ่านแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาใกล้วันเวลาที่จะประสบความสำเร็จก่อนวันงานไหว้ครูจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาลูกหลานก็มารอคอยอยู่กายสังขารจะได้ทำหน้าที่ต่อไปปู่อาราดาบทจะได้ดูแลลูกหลานสายยานให้มารับใช้ครูบาอาจารย์รับใช้แผ่นดินเกิดชาติบ้านเมืองและองค์พระมหากษัตริย์ที่ปกปักรักษาดินแดนเขตคามสยามประเทศชาติและเมืองดาบทนี้ไว้ให้สร้างศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์รวมของทวยเทพเทวดาจะได้เป็นศูนย์รวมของพระพุทธศาสนามีที่มีศรีอริยเมตไตรนำทางชีวิตของทุกคนคือสายยานลูกบริวารลูกหลานและพุทธบริษัทของพุทธโคดมนั่นเองตั้งใจปฏิบัติต่อไปความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดอยู่ในจิตความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในใจคือจิตของตัวเราเองเท่านั้นนำทางในความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในชีวิตบั้นปลายและชีวิตของตัวเองในปัจจุบันนั้นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรต่อไป
ก็ไปฟังธรรมบรรยายของปู่อาราดบท ในคำสอนลูกหลานกายสังขารทั้งหลาย เพื่อการจะเป็นฤาษีนั้นจะต้องชำระร่างกายให้สะอาด รักษาศีลให้บริสุทธิ์นะ แล้วก็ต้องไม่ลัดขั้นตอนไม่ก้าวกระโดดนะให้มันสร้างมันทำมันปฏิบัติชดใช้เวรกรรม กรรมที่เราเคยสร้างเคยทำมาเราต้องใช้ ให้เขาความทุกข์ความเจ็บปวดความทรมาน จิตใจที่รุ่มร้อนเราต้องวางให้ได้ในการปฏิบัติ เป็นธรรมะดีๆของปู่เราที่สอนลูกหลานกายสังขารทั้งหลาย ให้เน้นการปล่อยวางนะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทุกอย่างอยู่ที่ศีลนะ รักษาจิตรักษากายวาจาให้ดี กายวาจาใจให้ดีเน้นให้บริสุทธิ์ ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญ